นะครับพี่น้องจากทางอำเภอ ไพรบึงกับอำเภอราศีสไลยนะครับที่ ได้มาร่วมนะครับ ใส่บาตรในวันนี้นะครับบรรยากาศ ตั้งแต่เช้านะครับ ครับตั้งแต่เช้าก็มีฝนโปรยๆลงมาสักเล็กน้อยนะครับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก่อนที่จะหยุดแล้วก็ให้พวกเราได้ ร่วมทำบุญตักบาตรกันวันนี้ พี่น้องก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับที่มาร่วมใส่บาตรนะครับจำนวนมากทีเดียวเลยนะครับ สุดแถวแล้วก็อ้อมมาด้วยนะท่านผออะไรวันนี้
ครับผม
แม้ฝนจะ
ครับ
อากาศจะหนาวเย็น
ครับ
ได้บรรยากาศแต่ว่าพี่น้อง ทุกภาคส่วนนะครับก็มาร่วม ตักบาตรนะครับ
ครับ
จำนวนมากนะครับ
ครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ปีใหม่นะครับก็ สวัสดีปีใหม่ท่าน พ่อเมืองของเรานะครับ ท่านสำรวยเกตกุลนะครับ ตอนนี้ห้อมล้อมด้วยนาง12นะครับผมไม่อยากเข้าไปใกล้หรอก ตอนนี้เป็นทีนาง12นะครับ <laughs> นาง12สวัสดีปีใหม่นะครับท่านพ่อเมืองของเราท่านสำรวยเกตกุล นะครับ วันนี้ท่านรองทั้ง4ท่านนะครับก็มา ร่วมทำบุญนะครับเป็น โดยเฉพาะบรรยากาศ เพลงกาลิปโซนะครับทางแรงงานจังหวัดนี่เซิร์นเฮ้ยจะเป็นครับคิดว่าตอนบาเป็นบาว
ได้ดูคลิป
<laughs> ลำวงมหาไทย
ลำวงย้อนยุคเลย
ลำวงมหาไทย
เห็น นะเห็นไอท่อนอยู่หน้าจอ อยู่ตลอดเลย <laughs> เพราะว่าตั้งแต่เปิดมีปรากฏว่าเหมาหมดเลย ไม่มีละเดี่ยวเลยนะครับเหมาทั้งหมดเลยก็เป็นความสนุกสนานนะครับ
ตอนนี้ก็ ขอต้อนรับท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดศรีสะเกษท่านใหม่นะครับ สักครู่ก็ทราบว่าท่านย้ายมาจาก จังหวัดบึงกาฬนะครับชาวศรีสะเกษเมืองดอกลำดวนก็ยินดีต้อนรับ นะครับท่านเข้าสู่พื้นที่ นะครับด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ ตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณจากวัดศรีเกษตรนะครับที่ เป็นสะพานบุญรับบิณฑบาตจากพี่น้องของเรานะครับ
ทีม จาก หลายส่วนราชการนะครับรวมทั้งภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ
ครับ
วันนี้อากาศดีนะอากาศดีมากเลยครับตั้งแต่เช้า
อากาศดีครับแต่เช้า ตอนแรกคิดว่าฝนจะลงครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ อันนี้ก็อยู่ ส่วนราชการครับ
ว่าทางจังหวัดว่าผมปักหัวสิงไข่เหรอว่าสันแท้
อ๋อมี คน ผู้สาวหลายอยู่มั้ง
ครับ
ครับ
ปักหัวสิงไข่ ผู้เฒ่าบอกว่าคันแม่นบ่อยากให้ฝนตกให้คอย
จัดเตรียมพร้อมหน่อยนะครับ
ครับ
เตรียมพร้อมเลย
สาวๆจากวัฒนธรรมมั้งปักหัวสิงไข่ว่าสั่น
อันนี้ทีมอำเภอหรือเปล่า
อำเภอไพรบึงราศีสไลครับผม
อบจ
อบจสาวอบจโอ้ยสวยขึ้นเยอะเลยจำไม่ได้เลย
อบจฝั่งนี้ อ๋อ ปิดหน้าปิดตาเห็นครึ่งเดียวจำไม่ได้นะ
นะ ครับ โอ้
ดูสายตานะครับทีมอบจก็มาร่วมวันนี้ครับทีมใหญ่เลยนะครับสำนักงาน
สวยขึ้นเยอะ ครับ ใช่
อบจนี่แบ่งเป็นสำนักมานะ แบ่ง
ครับ
อ๋อครับก็มาร่วมกันทุกสัปดาห์นะครับของทาง
ครับ
ในตัวจังหวัดนะครับทั้งส่วนราชการหน่วยงานนะครับ
ครับ
วันนี้พี่น้องโอ้ดูสีสันหลากหลายนะครับ ก็ ผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับอันนี้เราเพิ่มวันนะครับของ การใส่เดิมเราใส่ผ้าไทย2วัน
ครับ
วันพฤหัสวันอังคารกับวันศุกร์ตอนนี้เพิ่มเป็นวันพฤหัสมาอีกวันหนึ่ง
พฤหัสด้วย
นะครับเพื่อ เฉลิมพระเกียรตินะครับของ
ครับ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับซึ่งเป็นวัน
ครับ
คล้ายวันประสูติในวันที่ 8ที่ผ่านมาแล้วก็ในปีนี้ตลอดทั้งปี
อ๋อครับ ทั้งปี
ในวันพฤหัสเราก็รณรงค์ให้ใส่ผ้าไทย
ครับ
ลายขอ
ผ้าลายขอวันนี้มีใส่สวยงามอ้าวผู้ชายโฆษก
ลายขอนะครับ อ๋อผู้ช่วยมาแล้วอ้าววันนี้พูดหน่อย
พูดหน่อยพูดหน่อยสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ว่า
สวัสดีปีใหม่นะสวัสดีปีใหม่จะถ่ายรูปใครเนี่ย
สวัสดีปีใหม่
นะ อ๋อ
โอ
ตอนนี้โตขึ้นเยอะนะมาตั้งแต่ตอนเล็กๆตอนนี้โตขึ้นมากแล้ว
้ ครับ ตอนนี้เป็น
ใกล้จะเป็นสภาพจิตใจนี่ น่าจะ ใกล้ทุกทีนะ
ครับ
เห็นชอบชื่นชมนะถือว่าเป็นของฝังให้เด็กนะครับที่ทำว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับร่วมทำบุญกับผู้ใหญ่นะครับ
เป็น การปลูกฝังของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ทำให้ลูกหลานของเรา มาร่วมทำบุญ
ช่วยเยอะๆนะครับ
วันนี้พี่น้องจากอำเภอไพรบึงราศีสไล
อันนี้ทางอำเภอไหนครับ ท่านอาจจะตั้งตารอว่าจะมาใส่บาตรที่นี่พอดีเราจัดกิจกรรมนะครับตักบาตร2 แผ่นดิน
สองแผ่นดินที่ช่องสงาม
นะครับอยู่ที่ช่องสงาม
ครับ
ก็เป็นความร่วมมือ
ครับ
ระหว่างสองประเทศนะครับก็คือทางกัมพูชากับทางไทยในวันนั้นก็มี
ครับ
หลายท่านนะครับก็ไปร่วมทหารภูมิภาคที่4นะครับของเราก็ท่านแม่ทัพภาคที่2แล้วก็มีผู้จังหวัดของทางอุดรมีชัย
ครับ ครับ
นะครับท่านแปนโกซอนนะครับก็มาร่วมทีมรองผู้ว่าทีมบริหารของ จังหวัดอุดรมีชัยของเราก็ผมก็นำคณะ ที่ พานโกปี
พันกว่าปี
นะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปที่ตัวด่านช่องสงามนะครับก็บรรยากาศก็สวยงามมีร้านกาแฟชมวิวทิวทัศน์
ครับ ครับ
นะครับหลายท่านก็อากาศหนาวมากอยู่ข้างบนนะครับอากาศเย็นกว่านี้ครับ
เพราะว่ามิติทางศาสนาเราสามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับความรักความผูกพัน
ครับ
ระหว่างพี่น้องของเรานะครับให้อยู่ดีกินดีนะครับแล้วก็มีความสงบสุขจากชายแดนนะครับโดยใช้มิติวัฒนธรรมเป็นสื่อ
ครับใช่ครับ
นะครับ
เพราะทั้งสองประเทศก็ส่วนใหญ่เราจะมีกิจกรรมต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะทาง
ครับ